สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับตอนนี้มีรถมานะครับไม่รู้ว่ารถอะไรนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถาม สวัสดีครับ ไปยังเนาะครับเนี่ยถ่ายได้บ่ครับนี่ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ผมโทรหาเพื่อนแล้ว
โทรหาเพิ่นแล้วบ่ครับโอเค ไปยังเนาะครับ
วัดเหล็กดัดครับ
วัดเหล็กดัดบ่ครับโอเควัดเลยครับ พอดีมีช่างมาวัดเหล็กดัดเนาะมาจากไสครับนี่
สกลนี่แหละครับ
สกลนี่บ่ร้านไหนครับ
เป็น บริษัทรับเหมาครับพี่
อ๋อรับเหมาเนาะ
ทำเหล็กดัดด้วยครับ
อ๋อครับครับ
อืม ก็ติดครอบรั้วนี้ไม่สูงไม่สวย
ช่าง บริษัทมารับเหมาเหล็กดัดนะครับมาวัดเหล็กดัด ลูกสีก็ตามมาด้วยนะครับแม่บ้านด้วย ปุ้ยผู้
เฮ้ย
เจ้าของบ้านนะครับนี่ ผู้อยากมา บกัดดอกครับบกัดดอก
ไปซิโล กัด พี่นู
รองเท้า
ดื้ออยู่หักบกัด อยากเล่นน้ำพ้นมักยอก ตอนนี้ช่างก็เริ่มวัด
ไม่อ่านเลย ถ้านอนไม่ได้ไม่วัดเลย วัดไปก่อน
อ้าวลูกสีเป็นพี่เลี้ยงแล้ว no no
ดื้อ
แล้วก็ว่าจะเสร็จ ทีมช่าง
ทีมช่างนี่บ่ครับ
จะติดประตูเมื่อไหร่ครับ
ประตูตัวไหนครับ
ประตู
ประตูนี้บ่
ครับ
ยังไม่รู้นะครับ
อืม
ก็
ได้
ตัวอื่นคง ติดได้แล้วเนาะตัวอื่นเนาะ
ก็เดี๋ยววัดไปทำรอครับ
อ๋อทำแล้วก็
ทำแล้วก็พอเขามา
มาติดเลยเนาะ
ใส่หน้าต่างอะไรเสร็จก็ค่อยมายกมาประกอบครับ
ครับโอเค
จะได้ไม่ช้า
ครับ
เพราะถ้ารอเขาเสร็จก่อนแล้วผมมาทำมันก็จะเสียเวลาอีก2 อาทิตย์
ครับ เพิ่นเลือกลายแล้วบ่ครับ
นะครับ
เพิ่นเลือกลายแล้วบ่ครับ
นี่เลยครับ
อ๋อโอเค
วัดนั่นแหละเสนอราคาเพื่อแรกวัดหน้างาน
อ๋อเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่วัดหน้างานเนาะ
ครับ
ครับ
วัดหน้างานรอบนึงมันจะได้ ไม่พลาด มันวัดเฉลี่ยไป
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปลงหน้าปกนะครับเนี่ย มันก็เหลือรายละเอียดแค่ ประตูบานใหญ่สองบานเนี่ย
ครับกับห้องน้ำ
ครับ
ใช่ครับต้องทำห้องน้ำ ก็
เดี๋ยวทำดู
ประตูจะไม่ใช่ไปไม่ใช่
ราคาไม่น่าเล่นแล้ววะ
บานนี้จะใกล้ใช่ไหมบานนี้มันเข้าได้หมดอยู่
ใช่ที่มาตัดใส่
ไม่ ก็จะใส่ตรงนี้เนาะ เป็นบานกระเหลี่ยมนะครับ โอ้ลมดีเนาะ
ตัวนี้มันเป็นร่องลมครับ
ครับ
ถึงสิแดดแต่ก็อากาศสิดีแถวนี้ แต่ถ้าจะให้หนาวถ้าหนาวเนี่ยดู
ก็อยู่ยาก
หนาวเลยล่ะ
ก็อยู่ยาก
จริงแถวนี้นะ แดดไปนี่สร้างขึ้นเห็นหลังคาโคหลังคาสบายไหมมันเป็นร่องลมนะครับ แต่ที่อื่นถ้าแดดแบบนี้นี่ ถ้าอยู่ในแบบก่อสร้างนี่อยู่บ่ได้เลย
ไม่ใช่
เปียกเลยเสื้อนะครับ
ครับ
แต่นี่โอ้สบาย
แล้วเพื่อนบอกให้วัด หน้าต่างห้อง บ้านบันไดไทย
ชั้นล่างบอกครับ
ข้างบนครับ
ข้างบนด้วยบอก
มีห้องน้ำกับ หน้าต่าง
อ๋อบันไดพี่มีอยู่นะบันไดพี่บันได ตั้งแล้วก็ขึ้นไปวัด เดินไปหลังคาก็ได้
ครับ
นะ ง่ายดี
อ๋อโอเคเฮ้ยมันต้องมาข้างในครับ
วัดข้างในบ่ครับ
ครับ
ข้างในกุญแจมีเนาะ
ถามอันในบ้าน
อืม
เจ้าของบ้านไม่อยู่ไหน
ของบ้านไปธุระครับ
คนที่คุยด้วยอยู่กรุงเทพ
น้องเพิ่นอยู่ที่นี่เนี่ยเพิ่นไปธุระ
อืมครับ
ต้องถามแม่บ้านดูว่ามีกุญแจไหมแค่นั้นนะ โอ้ ถ้ายืนบดีนี่ล้มนี่แห้งอีหลี
ลูกพี่
ปล่อยเลยนะลุงสีปล่อยลงมาหน่อยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยมันเลย นั่นละ
ใต้บัว
ตอนนี้ทีมช่างเหล็กดัดก็กำลังวัดนะครับซึ่งก็ เป็นตัวบ้านใหญ่นะครับ
ไม่เอาใต้
ตัวนี้คงประตูใหญ่สองบานนี่ก็คง เสร็จงานละ น่าจะเสร็จงาน เป็น ชิ้นสุดท้าย เนาะ
ครับ เพราะว่า ลุงจิก็ถามอยู่ว่าเขาติดเนียมหรือยัง เขาจะได้มาวัดเหมือนกัน
เขาก็สีเขายังไม่มาเก็บก็เลย เขาวัดไว้นะเขาน่าจะทำเสร็จแล้วล่ะพวก บานหน้าต่าง
ก็ขอดูช่อง ก็เข้ากัน แต่บัว มันจะมีช่วงบนช่วงอะไร อืม ทำบาน ไม่ซื้อก็ได้ไม่ได้ทำงานเป็น
เพิ่นถามสันยายสันว่ามีประตูมันมีกุญแจเข้า พอดีช่างเพิ่นสิได้วัดเมื่อเลยนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหมือนกันไหม
หกเจ็ด
ต่างกันนะครับบางทีเซนหนึ่ง
เส้นหนึ่งโอ้ไว้ใจบ่ได้แล้วเส้นหนึ่งนี่
นิดหน่อยครับ
ฮะ
นิดหน่อยพี่
อืม
ออกเข้ามาเลย ออกเข้ามาเรื่อย ได้ก็ให้มันเป็นจุดขอบเนียม
ที่ มันไกล
ไม่ เขาไม่ได้ เอาไปเลยว่าไปเลย มันเป็นอิฐแดงหรือมวลเบาพี่
อิฐแดงครับ ครับ รับรองแน่นปึ๊ก
เวลาผมเข้ามายึดจะได้
จะได้รู้เนาะว่า
รู้ว่าต้องยึดยังไง
<laughs> ถ้ามวลเบานี่โอ้โห
ครับแล้วมันฟุกของ
กระชากทีเดียวนี่หลุดติดมือเลยล่ะ
ครับ
ฮะ อ๋อ ต้องมาอีกทีหนึ่งเนาะ
มาอีกทีนึง
ครับก็รายละเอียดนะครับทีมช่างเหล็กดัดนะครับมาวัดหน้างาน เพื่อจะได้นำไป ทำที่ร้านนะครับ แล้วก็มา ติดตั้งทีหลังนะครับก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
ทีมไปทีมก็ทีมเดียวกัน ทีมเดียวกันแน่นอน